ในอีกด้านหนึ่งนะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เรื่องของสาธารณสุขในบ้านเรานะครับนอกเหนือจากวัคซีนมาแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับก็มีพิธี มอบเครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์ PPE นะครับจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ภายใต้สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยนะครับได้มอบให้กับ ตัวแทนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยนายไมเคิลฮีทอุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนายแพทย์เจมส์เฮฟเฟลฟิงเกอร์ผู้อำนวยการ CDC หรือศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา ร่วมกับนายแพทย์ณรงค์สายวงศ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ทำพิธี มอบและก็รับมอบเครื่องช่วยหายใจและอุปกรณ์ PPE มูลค่ากว่า 410,000 เหรียญสหรัฐแก่กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เป็นการช่วยเหลือกันนะครับส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเมื่อวานนี้โอ้โหมาทั้งจีนมาทั้งอเมริกาเลยนะคะความช่วยเหลือส่งมายังประเทศไทยนะคะ
ครับ คือเราก็เป็นมิตรที่ดีกับทุกๆประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาอำนาจฝ่ายไหนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ